สวัสดีค่ะสินธนิยากรนะคะ ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกพสบทอรุ่น 18 นะคะ วันนี้ไม่ได้มาหลอกค่ะ แต่อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ พี่น้องชาวพสบทุกท่านมาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันค่ะ กับงาน4ภาคทั่วไทยรวมใจพสบปี 67 นะคะ เราจะเริ่มกันตั้งแต่8โมงครึ่งไปเจอกันที่โรงแรม Royal River นะคะ จากนั้นก็จะไปทำกิจกรรมที่ชุมชนวัดบรมนิวาสนะคะ
ในสัปดาห์นี้วันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม พวกเรามีงานใหญ่ประจำปี 1 ปีมีแค่ครั้งเดียว เราเรียนในหลักสูตรนี้เรามีความสุขด้วยกันความทุกข์ด้วยกัน เราได้เรียนรู้ของทุกเหล่าทัพแล้ว งานนี้เราจัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกเหล่าทัพได้มาร่วมกันรู้จักกันเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวที่จะช่วย ให้วัตถุประสงค์ของหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารของเหล่าทัพเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติและสังคมครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่ๆสมาชิกชาวพสบทุกเหล่าทัพนะครับ มาร่วมกันทำกิจกรรม CSR นะครับช่วยเหลือสังคมนะครับ รวมถึงกิจกรรมจิตอาสานะครับ ในวันศุกร์นี้ไปกันเยอะๆ ไปร่วมกันสนุกร่วมกัน แล้วก็ได้ทำบุญด้วยครับ ขอเชิญชวนครับ
อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องพสบทุกท่าน ทุกๆเหล่าทัพได้มาพร้อมเพรียงกันนะครับ มาพบปะสังสรรค์และก็ทำสิ่งดีๆร่วมกัน เพื่อให้สังคมของเราประเทศของเรามีความสุขมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน
อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆพสบทุกท่านนะคะ มาร่วมงานพสบสัมพันธ์ 67 1 ปีมีครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ งานดีๆที่เราจะได้มีโอกาสมารวมตัวกันนะคะ ทุกรุ่นแล้วก็ทุกภาคของประเทศไทย ชาวพสบเราด้วย
สวัสดีค่ะ เบนพริกไทยนะคะ วันที่ 23 สิงหานี้นะคะ เจอกับเบนแน่นอนนะคะ กับงานพสบสัมพันธ์ 67 นะคะ
ฝากด้วยนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้สำหรับพสบปี 67 นี้นะครับพี่น้องครับ พี่ๆพสบทุกคนไปเจออู๊ดแล้วก็พี่ๆโอ้โหนักแสดงดาราเยอะมากเลย แล้วไปเจอกันนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ